ต่อเนื่องมาดูในส่วนของ GULF Development
ครับ
เมื่อครู่เนี่ยช่วงต้นของเบรกนี้เราพูดถึงกระแส การคาดการณ์นะฮะ เกี่ยวกับการบันทึกส่วนต่างมูลค่าหุ้น หรือมูลค่าเงินลงทุน
ครับ อ่า
ของกรุงไทยนะฮะในตัวของการบินไทย
ครับ
ภายหลังจากที่มีการแปลงหนี้ เป็นทุนขึ้นมา
ครับ
ล่าสุดกรณีของ GULF Development เนี่ย ก็ดูจะมีการเตรียมที่จะบันทึก นะฮะเป็นรายการพิเศษ
ครับ
มูลค่าเพิ่มที่เกิดขึ้นจากเงินลงทุนในตัวของ AIS
นะฮะก็จะมีการบันทึกมาในช่วงของไตรมาส 2 ของปีนี้นะครับก็เป็นผลพวงมาจากเรื่องของการควบรวมระหว่างตัวของ GULF เดิมกับตัวของอินทัชนะครับแล้วก็สินทรัพย์ตัวนี้ก็แน่นอนฮะมันก็มีเพิ่มเติมเข้ามาก็ทำให้ตัวของ GULF ใหม่เนี่ยก็ถือหุ้นอยู่ใน ตัว AIS แต่เนื่องจากว่าสินทรัพย์เดิมของก็คือ AIS เนี่ยที่ถือโดยอินทัชก่อนนั้นเนี่ยมันไม่มีการประเมินนะคุณวะฮะแต่พอหลังควบรวมมันมีการประเมินมูลค่าใหม่มันก็เลยทำให้ มีเขาเรียกว่าส่วนต่างมูลค่าที่มันเพิ่มขึ้นมาเขาเรียกมูลค่ายุติธรรมที่เพิ่มขึ้นมา มีการคาดการณ์ตัวเลขน่าสนใจฮะเยอะเลยทีเดียวครับ 55,000 ล้านบาทนะ
อันนี้ในส่วนของ
ครับ
มูลค่าเพิ่มที่จะเกิดขึ้น
ที่จะเกิดขึ้น
หลังจากมีการตีหรือว่าประเมินมูลค่ากันใหม่
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
ก็ก่อนหน้านี้ ADVANC เป็นสินทรัพย์ของ InTouch
ของอินทัชใช่
งั้นมูลค่าเนี่ย เขาก็ถือมาก็ตั้งแต่ตั้งต้น
<laughs> ใช่ใช่
แล้วก็ยังไม่ได้มีการ revaluate คือยังไม่ได้มีการประเมินใหม่แต่นี้พอเปลี่ยนมือ
ใช่ใช่ เปลี่ยนมือปุ๊บ
เนื่องจากว่า InTouch เนี่ยควบรวมกับ GULF เป็น entity ใหม่
อ่า ใช่ใช่
งั้นก็กลายเป็นว่า ADVANC เนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่มีเจ้าของใหม่มาถือ
ถูกใช่
มันก็เลยต้องมีการตี
อืม
มูลค่ากันใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ใช่
ถูกไหมฮะแต่พอตีมูลค่าขึ้นมาเนี่ย
ครับ ครับ
ก็เวลามันผ่านมานานแล้วไง
อ๋อใช่
ตัว ADVANC เขามีทรัพย์สินเพิ่มเติมมีธุรกิจเพิ่มเติมมีรายได้เพิ่มเติม
อืม อ่า
มีกำไรเพิ่มเติม
ใช่
นะมันก็เลยทำให้มูลค่าใหม่เนี่ยมันสูงขึ้นกว่าเดิมอย่างมีนัยสำคัญ
ครับ
ซึ่งการ วิเคราะห์ของ KGI
ครับ
คาดการณ์นะอันนี้เอาตัวเลขกำไรสุทธิในงวดไตรมาส 2 ของ GULF นี่นะฮะจะอยู่ที่ 62,000 ล้านบาท
ครับ
หรือคิดเป็นการเติบโตนะฮะสูงถึง 1,219% เมื่อเทียบกับไตรมาส 2 ของปี 67 และเพิ่มขึ้น 1,060% จากไตรมาสก่อนหน้า ทั้งนี้เนี่ย 62,000 ล้านกำไรสุทธิมันจะเกิดจากกำไรพิเศษที่มาจากการประเมินมูลค่าการลงทุน ใน ADVANC นะครับที่ราคาต่ำกว่ามูลค่าตลาดเนี่ยประมาณ 55,000 ล้านบาท
ครับ
อีกทั้งจะมีกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนนะครับหรือว่า FX อีกราว 950 ล้านบาท
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าโฟกัสไปดูที่ตัวกำไรปกติ
อือฮึ
ของงวดไตรมาส 2เมื่อครู่ที่รายงานเนี่ยเป็นประมาณการกำไรสุทธิ
ครับ กำไรสุทธินะ
กำไรสุทธิก็ตรงไปตรงมาตามนั้นถ้าออกมา
ครับ
62,000 ล้านจริงๆเนี่ยมันจะตรง หรือคิดเป็นอัตราการเติบโตอยู่ที่ 1,200 กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะ unreal เพราะมันเป็นรายการพิเศษ
มันเป็นรายการพิเศษที่เกิดขึ้น
มันเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวถูกไหมฮะงั้นถ้าโฟกัสเนี่ยคงต้องมาดูที่กำไรปกติ
ใช่ครับ อืม
ซึ่งกำไรปกติในงวดไตรมาส 2เนี่ยนะฮะประเมินไว้ที่
7,000 ล้านบาทด้วยกันนะครับก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ 47% นะครับเมื่อเทียบกับช่วงนี้กันของปีก่อนแล้วก็เพิ่มขึ้นถึง 31% นะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสแรกที่ผ่านมาก็ทำให้งวดของครึ่งปีแรกของปีนี้นะครับว่าถ้าหากออกมา 7,000 ล้านจริงเนี่ยครึ่งปีแรกของปีนี้เนี่ยกราฟก็จะมีกำไรปกติอยู่ที่ 18,400 ล้านบาทหรือว่าเพิ่มขึ้น 18% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับอันนี้กำไรปกตินะถ้าดูแล้ว ไตรมาส 2 ประมาณการ 7,000 นะฮะแล้วก็ถ้าออกมาตามประมาณการเนี่ยครึ่งปีแรกก็จะอยู่ที่ 18,000 กว่าล้านบาทก็ครึ่งปีแรกในโต 18% นะครับอันนี้ในส่วนของการประเมินนะครับ
ซึ่งหลักๆ 18,400 ล้านบาทตรงนี้เนี่ยมันก็เกิดจากการถือหุ้นเพิ่มเติมใน
ครับ
ADVANC เพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้ามองว่า GULF ถือ InTouch เท่าไหร่ InTouch ถือ ADVANC เท่าไหร่เนี่ย
ครับ
สัดส่วนของ GULF ก็อยู่ที่เพียง 19% แต่ภายหลัง
อ่า
GULF ควบกับ InTouch แล้วเนี่ย
ครับ
มันทำให้สัดส่วนการถือครองหุ้นในตัวของ ADVANC ก็เปลี่ยนไปนะครับโดยที่ GULF เนี่ยกลายมาเป็นถือเพิ่มถึง 40.44% ด้วยกัน
อือหือ
ขณะที่มีในส่วนของเงินปันผลนะฮะจากธนาคารกสิกรไทยเข้ามาเสริมเพิ่มเติมด้วยถ้ายังจำกันได้
ครับ
เร็วๆนี้ GULF เองเนี่ยมีการเข้าลงทุนในตัวของ KBank
อือหือ
นะฮะแล้วก็ภายหลังเนี่ยก็ได้รับในเรื่องของเงินปันผลทั้งปันผลปกติและปันผลพิเศษนะฮะก็คิดเป็น
ครับ อืม
มูลค่ารวมกันเนี่ยอยู่ที่ราว950 ล้านบาทขณะเดียวกันผลการงานของโรงไฟฟ้า IPP นะฮะก็ต้องบอกว่าปีนี้ก็จะเป็นปีแรก
ครับ
ที่จะมีการบันทึกจากทุกโครงการ
อือหือ
แบบเต็มไตรมาสตลอดทั้งปี
ใช่ครับ
นะฮะก็จะมีรายได้ในส่วนนี้ที่เพิ่มขึ้น โดย KGI เองก็กำหนดคำแนะนำซื้อหุ้น GULF นะครับให้ราคาเป้าหมายอยู่ที่54 บาท
อืม
ก็คิดเป็นอัพไซด์จากราคาปัจจุบันอยู่ที่ 12% ครับ
ครับอันนี้ก็สอดคล้องกับอีกหนึ่งบริษัทหลักทรัพย์ก็คือกสิกรไทยก็มีการคาดการณ์ไตรมาส 2 ในแง่ของกำไรสุทธินะครับอยู่ที่ 62,500 ล้านบาทอันนี้ก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับแล้วก็แน่นอนแล้วครับว่าในส่วนตรงนี้นะครับก็ ทางกสิกรก็มองว่าในแง่ของกำไรปกติเนี่ยก็จะได้รับแรงหนุนนะฮะจากการปรับตัวของ เรื่องของ โรงไฟฟ้าต่างๆฮะที่จะมีการบันทึกเข้ามานะครับโดยในช่วงของ ที่ผ่านมาฮะทางตัวของกราฟเองก็มีในเรื่องของโรงไฟฟ้าอย่างที่คุณวาพูดถึงในเรื่องของ IPP นะครับที่จะมีการบันทึกเข้ามาอย่างเต็มไตรมาสนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับในเรื่องของ ในอนาคตนะครับก็ยังมีเรื่องของโรงไฟฟ้าใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นอันนี้กสิกรไทยก็มองไปถึงอย่างโรงไฟฟ้าใหม่4โครงการนะครับขณะเดียวกันก็จะมีการ COD Solar Farm 700 เมกะวัตต์ในช่วงของไตรมาส 4 ปีนี้อีกนะครับอันนี้จะเข้ามาในช่วงของครึ่งปีหลังก็มีการกำหนดคำแนะนำซื้อหุ้น GULF นะครับก็ให้ราคาเป้าหมาย61 บาทนะครับอันนี้ upside 27% อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงกว่าตัวของ บริษัทหลักทรัพย์ KGI ที่ให้ไว้เหมือนกันนะครับ
มีอัปเดตล่าสุดในส่วนที่เกี่ยวข้องกับโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานลมนะครับที่ GULF เองก็ชนะการประมูลมาจากการเปิดให้ยื่นข้อเสนอนะครับของทางกกพ.ไปก่อนหน้านี้
ครับ
ก็ถ้ายังจำกันได้ Renewable 5,000 เมกะวัตต์ซึ่งก็เป็นประเด็นถกเถียง
อือ
นะครับในแวดวงสังคมนะฮะเป็นวงกว้าง
ครับ อ่า
ก็มีทั้งที่สนับสนุนแล้วก็พวกที่ต่อต้านคัดค้านว่าเอ๊ะเข้ามาเนี่ยมันก็ทำให้ค่าไฟ
ครับ อือ
แพงเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
อืม
ในมุมโต้ก็บอกว่าค่าไฟมันจะถูกลงเพราะว่าราคาที่รับซื้อจากก้อนนี้มันถูกกว่าราคาในปัจจุบันอยู่อย่างมีนัยสำคัญใช่ไหมฮะแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะมีพวก
อืม ครับ ใช่ครับ
SPP ที่ทยอยหมดอายุไปนะฮะ Adder
อืม ครับ
ที่ก่อนหน้านี้จ่ายกันหน่วยละ8บาท
เออ
นะฮะรวมค่าไฟฐานเป็นหน่วยละ11บาทกว่าเนี่ย
โอ้โหครับ
นะฮะพวก Adder มันก็จะทยอยหมดอายุลงไปเช่นกันนะฮะฉะนั้น
อือ
ในฝั่งที่สนับสนุน
ครับ
ก็มองว่าในระยะยาว
ครับ
การเข้ามาของ Renewable ก้อนนี้
อือฮึ
ด้วยเงื่อนไขค่าไฟที่มันถูกมาก
ครับ
นะฮะมันก็จะทำให้ค่าเฉลี่ยค่าไฟที่ประชาชนต้องจ่ายเนี่ย
อือฮึ
มันก็จะลดลงเหมือนกันเอาละ
ครับ
<coughs> มาถึงตรงนี้
อือฮึ
ใน 5,000 เมกะวัตต์เนี่ย
ครับ
ที่มีการยื่นข้อเสนอและได้รับการคัดเลือกมีอยู่ประมาณสัก 4,800 นะฮะ
สี่ครับ
ใน 4,800 เนี้ยแบ่งออกมา 1,500 เมกะวัตต์
อือฮึ
เป็นพลังงานลม
เป็นพลังงานลม
ที่เหลือเนี่ยจะเป็นโซล่า
อ่า
พ่วงแบต
ใช่
หลักๆนะโซล่ากับโซล่าพ่วงแบต
หลักๆหลักๆครับ
แล้วก็มีพลังงานลม 1,500 เมกะวัตต์
ครับ
ที่มันเกิดประเด็นปัญหาว่าภายหลังจากที่ได้ ผู้ชนะประมูลละ
ครับ
ก่อนที่จะมีการลงนามในสัญญาซื้อขายไฟฟ้าระหว่างตัวแทนของภาครัฐก็คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
ครับ
หรือว่ากฟผ.กับเอกชนที่ได้รับการคัดเลือกเนี่ย
อือฮึ
มันก็มีการไปฟ้องร้อง
อ่า
คดีเกี่ยวกับ ขั้นตอนการประมูล
ใช่
ว่าอาจจะไม่ชอบด้วยกฎหมาย
อืม
นะซึ่งคนที่ไปร้องคนที่ไปฟ้อง
ครับ
ก็คือเอกชนที่ยื่นข้อเสนอแต่ไม่ได้รับการคัดเลือก
ใช่
ถูกไหมฮะ
ครับ
ที่พอมันมีการไปยื่นฟ้องแล้วฟ้องกันอยู่3คดีถูกไหม
สามก็ดี
เป็นการฟ้องคณะกรรมการคัดเลือก
ใช่กกพ
ฟ้องกกพ.
อ่าครับ
นะ ว่าขั้นตอนการคัดเลือกขั้นตอนการประมูลนี้มันไม่ชอบด้วยกฎหมาย
อ่า
ไอ้การเซ็นสัญญาตรงนี้มันจึงต้องล่าช้าออกมา
ครับ
เพราะตราบใดที่เรื่องยังคาอยู่ในศาล
อ่าใช่
ยังเป็นคดีความกันอยู่ก็ไม่สามารถจะลงนามได้นะแต่ภายหลังเนี่ย
ใช่
ก็มีการยกฟ้อง ส่วนใหญ่เป็นยกฟ้องนะ
ประกันต้น
แล้วก็มีการถอนฟ้องไปหนึ่งกรณี
ใช่
นะฮะ
ครับ
ก็ทำให้ไอ้เงื่อนไขทางกฎหมายไอ้ชนะ ทางกฎหมายที่มันมีอยู่ตรงนี้มันก็หายไปถูกไหมฮะแต่ก็รอแล้วรอเล่านะ
ครับ รอ <laughs> ใช่
แม้ว่าไม่มีเรื่องของศาล
ครับ
เข้ามาเป็นอุปสรรคแล้วเนี่ย
อือฮึ
ก็ยังไม่ได้เซ็นสัญญากันสักที
อืมๆใช่รอแล้วรอเล่านะครับ
ก็ไม่รู้มันไปติดอยู่ตรงไหนติดอยู่ที่รัฐมนตรีพลังงานคุณพีรพันธ์หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ
<laughs> ครับ
นะแต่ก่อนหน้านี้ถ้ายังจำกันได้สัปดาห์ที่แล้วเรามีการนำเสนอประเด็นเกี่ยวข้องกับกันกุลเอนจิเนียริ่ง
ครับ อาใช่ๆครับ
ซึ่งกันกุลเนี่ย ได้ไป2โครงการใช่ไหม
2โครงการ180เมกะวัตต์
180 จาก 1,500 กันกุลนี่ลงนามไปสัปดาห์ที่แล้ว
ใช่ ใช่ๆ2 โครงการเลย
นะจึงตั้งเป็นประเด็นว่าเอ๊ะแบบนี้ถ้ากันกุลลงนามได้แล้ว
อา ใช่
ไอ้การลงนามกับเอกชนเจ้าอื่น
ที่เหลือล่ะจะยังไง
ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะ
เออๆๆ
ถูกไหมเพราะถ้ามันติดเงื่อนไขทางกฎหมายเซ็นสัญญาไม่ได้ของกันกุลก็ไม่น่าจะเซ็นได้
ครับ อาๆใช่ครับ
นะ ก็มีรายงานข่าวล่าสุดอันนี้เปิดเผยโดยคุณยุพาพินวังวิวัฒน์ CFO ของ GULF ที่ก็ระบุนะครับว่าในส่วนของพลังงานลม เฟสแรกที่เหลืออยู่ 1,500 เมกะวัตต์ที่ยังไม่ได้เซ็นเนี่ย
ครับ
นะ1,200 เมกะวัตต์เป็นของ GULF
อื้อฮือ
นะและขณะนี้มีการลงนามในสัญญากับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยไปแล้วจำนวน 9 โครงการ คิดเป็นกำลังการผลิตรวม 622 เมกะวัตต์
อือฮึ
ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะมีการทยอยลงนามเพิ่มเติมในช่วงต่อจากนี้
ครับ
นะฉะนั้นก็ย้ำนะฮะอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง
อือฮึ ครับ
1,500 GULF เขาได้ไป 1,200
อาใช่
ขณะนี้เซ็นสัญญาไปแล้ว 9 โครงการ
ครับ
622 เมก
อืมนะฮะ622เมกนะฮะเดี๋ยวรอดูอีกที่เหลือนะครับก็คงจะทยอยหลังจากนี้ไปนะครับขณะเดียวกันนะครับมันมีเรื่องของไตรมาส2นะฮะที่คุณยุวพินพูดถึงว่าที่จะประกาศออกมานะครับก็คาดการณ์นะครับว่าน่าจะมีการเติบโตจากไตรมาสแรกนะครับเนื่องจากว่าในไตรมาส2เนี่ยมันมีเรื่องของการรับรู้รายได้จาก IPP ที่เปิดครบทั้งหมด 5,000 เมกะวัตต์รวมถึงโรงไฟฟ้าหินกอง 2 ยูนิตนะฮะที่มีกำลังการผลิตโดยรวมประมาณ 1,540 เมกะวัตต์อันนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยครับที่จะบันทึกเข้ามาในไตรมาส 2 ก็เลยทำให้มีโอกาสที่จะเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ยังมองไปถึงทิศทางของทั้งปีนะครับว่าปีนี้เนี่ยคาดว่ารายได้เนี่ยจะเติบโตประมาณสัก 25% เมื่อเทียบกับ ช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับจากการทยอย COD โรงไฟฟ้าใหม่ประมาณ 1,500 เมกะวัตต์นะครับไม่ว่าจะเป็นโรงไฟฟ้าหินกองนะฮะ2ยูนิตอย่างที่บอกไว้นะฮะ770 เมกะวัตต์แล้วก็ที่ได้เริ่มจำหน่ายไฟไปแล้วในช่วงมกราคมที่ผ่านมารวมถึงโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แบบติดตั้งบนดินและก็โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แบบติดตั้งบนดินพ่วงกับแบตนะครับที่จะมีการ COD ภายในปีนี้อีก 7 โครงการด้วยกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าจะเป็นตัวที่จะมีรายได้จากไฟฟ้านะเพิ่มเติมในช่วงของครึ่งปีหลังของปีนี้นะครับก็ลองติดตามดูแต่เอาง่ายวันนี้นะเย็นๆเดี๋ยวคงจะได้เห็นตัวเลขก่อนนะครับว่าผลประกอบการของกราฟออกมาไตรมาส 2 เป็นยังไงนะครับ